อ่ะพี่จ๋าครับเป็นไงบ้างความสัมพันธ์หลังจากพี่กึ้งออกมายอมรับแล้วว่ากำลังคุยหรือสนิทสนมกันอยู่อืม
จริงๆก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะแต่ก็ธรรมดาเหมือนเดิมค่ะ
อืมดีใจไหมครับที่แบบว่าคนแซวว่าเราเป็นแบบว่า
ว่าที่สะใภ้แล้วตำแหน่งว่าที่สะใภ้
เออว่าที่สบายเนเล่
ไม่ดีใจเลยค่ะ
เออ
รู้สึกว่าอยากให้มันเป็นไปตามธรรมชาติมากกว่าค่ะ
อืม
อืมมันเครียดหรือมันกดดันไหมคะพี่จ๋าพอทุกคนจับจ้อง
อืม
จ๋ารู้สึกว่าบางทีเรื่องของจ๋ามันมันน่าจะเป็นเรื่องแบบเหมือนคนสองคนทั่วไปอะค่ะ ไม่อยากให้มันแบบดูเหมือนแบบมีเรื่องราวที่มันใหญ่เกินความจริงจากการพูดของคนอื่น
อืม
พอคนมองอย่างนี้แล้วเรากลายเป็นเรากดดัน เวลาจะไปไหนมาไหนด้วยกันทานข้าวดูหนังอะไร
เออ
ไม่เลยก็ทำตัวเหมือนปกติตั้งแต่ก่อนหน้านี้เป็นยังไงตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นค่ะ เท่าเดิม
อีกใจหนึ่งจะรู้สึกโล่งใจไหมคะเหมือนพี่กึ้งเขาก็ออกมา
พูดแล้วแต่ว่าเรา
พูดแล้วเหมือน ก่อนหน้านี้เหมือน
อ๋อ
อืม
พี่จ๋าพูดอยู่
พูดอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเรื่องว่าจ๋าเจอสื่อบ่อยมั้งคะ
อืม
ก็จะโดนถามเรื่องนี้แล้วก็เลยต้องตอบก็ตอบได้เท่าที่ตอบได้อะไรเงี้ยค่ะ คราวนี้เหมือนกับพอพี่เขามีโอกาสได้พูด คนก็เลยแบบอ๋อ ได้พูดแล้วอะไรเงี้ย ก็สำหรับตัวจ๋าเองก็ไม่ได้รู้สึกแบบว่ามันเป็นเรื่องแปลกประหลาดอะค่ะ มันก็อยู่ที่จังหวะโอกาสความเหมาะสมอะค่ะ
อืม ทางมีกึ้งว่าไงบ้างครับกับฉายาที่คนแซวว่าเป็นว่าที่สไปเนเล่อะไรเงี้ยได้มีการคุยกันไหมครับ
ยังไม่ไม่ได้คุยเลยค่ะยังไม่รู้เพิ่งได้ยินเดี๋ยวนี้ด้วย
อืม อืมแล้วเขาได้มีทรงมีแซวอะไรเงี้ยมีถามเกี่ยวกับเรื่องข่าวนี้ไหมครับ
ค่ะ ไม่ค่ะ
ตอนนี้ความสัมพันธ์เรียกว่าราบเรียบแล้วก็ดูกันไปเรื่อยๆ
อืม
ก็ใช้เวลาตามปกติค่ะ เหมือนกับเหมือนทุกคนนะคะ
อืม
จ๋าคาดหวังกับรักครั้งนี้ไหมคะ
ที่
ไม่ค่ะจ๋า จริงๆแล้วอ่ะคนชอบมองสวนทางนะคะ คือจ๋ามองว่าจ๋าโตขึ้นจ๋านิ่งขึ้นจะไม่ได้รู้สึกว่าเอ่อจะจะวิ่งตามสิ่งที่คนคิดว่าจะต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ เอ่อเราก็ทำตัวให้มันแบบ เท่ากับที่เราเป็นไปอะค่ะ
อืมก็คือให้มันค่อยๆเป็นไปตามธรรมชาติที่ดี
อืม
ก็ใช่ค่ะอยู่ในอยู่ในช่วงเวลาของทุกคนที่มีความรับผิดชอบอะตัวจ๋าเองตอนนี้ความรับผิดชอบด้านอื่นของจ๋าแบบเยอะมากค่ะจ๋าก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเรื่องความรักมันก็เป็นอีกแค่แง่มุมหนึ่งของชีวิตอะ
ที่พี่จ๋าไม่อยากพูดเพราะว่าเบื่อที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าครับ
จ๋ามองว่าจ๋ามองว่าพอเราโตขึ้นอะจ๋าก็อยากให้แบบทุกอย่างมัน มันแสดงออกของมันเองมากกว่ามากกว่าที่จะพูดไปเรื่อยๆ ค่ะ
อืม
กลัวว่ามันจะกระทบกับความสัมพันธ์ไหมอะไรเงี้ยการที่เป็นคน ของประชาชนอย่างนี้
เอ่อบางอย่างทุกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรื่องบางเรื่องอะค่ะในทุกช่วงของชีวิตมันไม่มันไม่เหมือนกัน
อืมแล้วมีคิดไหมครับว่าจะเรียกแฟนอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
จริงๆสาวว่าบางครั้งไอ้เรื่องของคนสองคนมันก็มันก็ดำเนินไปอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเยอะแยะเท่านั้นเองค่ะ
อืม
สงกรานต์มี plan ไปไหนไหมคะพี่จ๋า
จากคงอยู่กับที่บ้านค่ะ
อืมแล้วกึ้งล่ะ
ค่ะ ก็น่าจะอยู่กับที่บ้าน
อ๋อแยกกันอย่างนี้
เป็นจริงๆสงกรานต์เป็นช่วงเวลาของครอบครัวนะเออในในความเป็นจริงแล้วจ๋าไม่ได้ไม่ได้ไปไหน
อืม
ค่ะ
เขามีแบบว่าเออนัดมาเจอกันบ้างอะไรบ้างเอ ไปชวนไปไหนไหมคะไปเล่นตัวอะไร
ต้องรอดูต้องรอดูค่ะ
เออเห็นล่าสุดถูกหวย ยังไงครับจ๋า
จ๋าถูกคือจ๋าดีใจมากเหมือนแบบเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
สามตัว เออ
คือจ๋าจ๋าว่าน่าจะเป็นเรื่องของของผลบุญมากกว่านี่ดูตอบเรื่องนี้ดูมีความสุข
<laughs> เออ
คือจ๋ามีเงินกำลังจะไปทำบุญนะคะกำลังจะไปบริจาคแล้วก็ดูในกระเป๋าตังค์ตัวเองว่าตายมีอยู่ร้อยเจ็ดสิบ
ครับ เออ
ฉันลืมกดตังค์อะไรเงี้ยค่ะจ๋าก็อ่ะโอเคก็เอาเงินนั้นมาทำบุญไปละเรียบร้อยแล้วก็เลยคิดว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้วลองแบบเสี่ยงดวงดูแล้วก็ไม่รู้จะซื้ออะไรเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่เคยมีดวงทางด้านนี้อยู่แล้ว
อืม
จ๋าก็แบบเอางี้ละกันซื้อไปเท่ากับจำนวนเงินเมื่อกี้เลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขศูนย์แล้วมันออก จ๋ากรี๊ดลั่นสยามเลยอ่ะ
เออ เออนั่นสิ
เป็นการซื้อครั้งแรกหรือเปล่าคะ
เป็นการซื้อครั้งแรก
เออ
ใช่เป็นครั้งแรกเราก็ถูกจ๋าก็แบบตายแล้วลุงนี้ทำไมเออไม่ซื้อเยอะๆกว่านี้
เออเล่นแล้วอย่างนี้จะแบบว่าเล่นอีกไหม
ค่ะ
ใจ
ครับติดใจแบบเล่นอีกไหมงวดหน้าอะไรอย่างงี้
เออตอนนี้เออมีคนเรียกอาจารย์แล้วค่ะ
เออ
กู on air ได้ไหม
พี่จ๋าคะถามเรื่องหนัง
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ออนได้ออนได้ถูกเออสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกต้องตามกฎหมาย
อ๋อลอตเตอรี่ เออ
พี่จ๋าถามเรื่องหนังนิดนึงค่ะปีนี้จะได้เห็นพี่จ๋าเล่นหนังไหม
ค่ะ กำลังมีบทที่ส่งมาให้ดูค่ะสองเรื่อง
อืมแล้วคิดว่าจะรับไหมหรือว่าเคลียร์คิวยังไม่ได้
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือละครที่จะรับไว้ก็คือนางมารยังไม่ยังถ่ายไม่เสร็จ แล้วก็วิทยานิพนธ์จะเหลือสองเดือนซึ่งเป็นช่วงที่จ๋าเครียดที่สุดในโลกอยู่
อืม
ค่ะจ๋าก็เลยคิดว่าถ้าเป็นหนังจริงจ๋ารักหนังที่สุดอยู่แล้วอะค่ะถ้าเป็นไปได้ก็คืออาจจะเป็นครึ่งปีหลัง ค่ะ
ที่ผ่านมาก็เห็นชวนหนังไปเยอะมากเราไม่รับมันเสียดายไหม
มันก็เสียดายมันก็เสียดายเป็นเป็นบางอย่างอะนะคะแต่ว่าจ๋าทำทุกอย่างพร้อมกันไม่ได้ค่ะมันก็ทำได้ทีละอย่างสองอย่างค่ะทำเกินสองอย่างมันก็คือตัวเราก็ไม่มีเวลาแล้วอะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวว่างานมันออกมาไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ดีทั้งจ๋าทั้งงานนะคะ
อืม
สองเดือนเรื่องเรียนนี่คือจบแล้วเป็นด็อกเตอร์จ๋า
ถ้าจบนะคะใช้คำว่าถ้าจบค่ะ
เปอร์เซ็นต์ได้แน่นอน
ต้องปีนี้ต้องจบให้ได้เลยปะคะ
ต้องจบใช่ไหมคะปีนี้
ปีนี้ต้องจบถ้าไม่จบมันก็จะไม่จบแล้วค่ะเพราะว่ามันหมดเวลาแล้วค่ะ
เออ
ก็คือจบจบไทม์ไลน์เขามาให้ถึงแค่นี้ละ
ใช่แล้วค่ะก็เรียกว่าเอ่อเส้นยาแดงแล้วค่ะตอนนี้
ตอนนี้ทำ
ถ้าได้คว้าด็อกเตอร์ปุ๊บอันดับแรกอยากจะทำอะไรเลยคะ
โห อยากจะแบบ มันเหมือนปลดแอกอะเหมือนแบบ
โล่งอก
เหมือนฉันเป็นไทยแล้วคือเพื่อนจ๋าคือท็อปคุณท็อปณัฐเศรษฐ์อะค่ะ เขาก็เครียดมาก่อนหน้านี้ก็เครียดมากแล้วแบบพอเขาได้เขาจบแล้วนะเขา defend ผ่านแล้วเขาก็บอกตอนนี้เหมือนแบบเหมือนอะไรที่มันปักหลังอยู่อะมันยกออกไปแล้วอะค่ะท็อปก็บอกอยากเที่ยวจ๋าก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วจ๋าอะไรอยากทำอะไรจ๋าคิดว่าจ๋าคงลุยงานแบบที่จ๋าไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังแล้วอะตอนนี้คือแบบสมมติจะทำงานจ๋ายังนึกว่าแบบเอ๊ะแล้วเวลามาทำงี้มันไม่พอค่ะ
ตอนนี้เครียดขนาดไหนคะพี่จ๋าที่บอกเครียด
เมื่อคืนจ๋าตื่นมาเจียนตอนตีสี่
อ๋อ
คือจ๋าเป็นโรคเครียดลงกระเพาะ
อ๋อ
แล้วก็บางทีพอพอจ๋าว่าคนอาจจะต้องสังเกตตัวเองนิดนึงว่าบางครั้งอ่ะทุกอย่างมันมันเข้ามาที่ตัวเราเราเราไม่รู้คือความเครียดรอบด้านใช่ไหมคะอย่างทุกวันนี้มีผลมากๆสำหรับจ๋านะคือรถติด แล้วจ๋าเครียดจริงๆเพราะว่าเราทำงานที่มีเวลาบีบทุกวันอ่ะเหมือนต้องมาตรงนี้ถึงหกโมงนะตรงนี้ต้องออกแปดโมงต้องไปถึ ถึงตรงนั้นสิบโมงอะไรเงี้ยค่ะ คือเราเราทำงานแข่งกับเวลาทุกวันก็มีผลเรื่องเครียดกับไมเกรน
ต้องไปหาหมอไหมคะพี่จ๋า
หาค่ะ
อืม
อืม
อย่างนี้
พี่กึ้งให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
ก็สู้ๆค่ะ
เออ
ค่ะ
พี่กึ้งมีส่งคนขับรถมาขับให้ไหมคะเห็นเครียดเรื่องรถ
ที่อ่าตัวจ๋าเองมีมีพี่คนขับอยู่แล้วค่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วต้องรักษายังไงต้องพยายามทำไงบ้างถึงตอนนี้
จริงๆก็จะต้องจะต้องทานยาบ้างนะคะในในบางครั้งที่มันแบบไมเกรนมันขึ้นมากจริงๆก็ทานยาค่ะ
อืม